น้องบักฮุ่งข่อยสุกแล้ว <laughs> ประกาศ <laughs> นี่ไง เอาเละปิดเอาไหมคนน่ะโมเมนต์ โอ้ เดี๋ยวก็สุกนะจ๊ะเนี่ย
บาดขวนมัน
เออ สุกคาต้น ฝนตก ตกแห้งแห้งพ่อแม่พี่น้อง ฝนตก ฝนตก
ฝนตกเพราะว่าเป็นหน้าฝนเนาะค่ะเนาะ เมือบ้านหน้าฝน <laughs> ชุ่มฉ่ำมากเลยค่ะตอนอยู่เมืองไทย
สวัสดีค่ะ วันนี้เก็บตกจากเมืองไทยนะคะ เอาบรรยากาศยามค่ำคืนที่บ้าน ที่บ้านน้อยมาให้รับชมนะคะ ช่วงนี้ฝนตกหลายเนาะค่ะพี่น้อง ขี้ขโมยก็เข้า เข้ามาอั่นลักของในสวน <laughs> เออ ลักของในสวนซื่อๆว่าเป็นหยังดอก ย้านมันงัดบ้านน่ะนะ ก็เลยอั่นเป็นห่วงเป็นใยเนาะค่ะเนาะบ้านนะคะ
ดิฉันก็โชคดีนะคะ บ้านตรงข้ามก็เป็นเพื่อนบ้านที่ดีมากๆนะคะ แล้วก็เป็นคนธรรมะธัมโม และเวลาบ้านเรามีอะไรเกิดขึ้นเพิ่นก็ส่งข่าวเด้ค่ะ ดีดี ช่วงนี้ก็มีขี้ขโมยเข้าไปลักของในสวนค่ะพ่อแม่พี่น้อง
ค่ะ ก็เลยสิมาเว้าถึงบ้านจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ กลับมาประมาณสองเดือนกว่าแล้วค่ะ บ้านมุมนี้โซฟอกโซฟาก็หุ้มพลาสติกไว้เรียบร้อยนะคะ เก็บเข้าตู้เสื้อผ้าด้วย ค่ะนี่ก็คือบ้านเนาะค่ะเนาะ ช่วงที่อยู่น่ะ ขี้ดินนะคะ อันรถมาส่งหินส่ง ส่งปูนเฮ็ดในครัวเนาะค่ะเนาะ ก็ทำให้ข้างบ้านเละนะคะน่ะ <laughs> ฝนตกเนาะ ช่วงแย้วเมื่อบ้านฝนก็ตกหลายคือกันค่ะ เพราะว่ามันก็เป็นช่วงหน้าฝนพอดีเนาะ บัดนี้ก็เลยได้เฮ็ดในครัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ปรากฏว่ามันอันนี้มันเกิดความผิดพลาด
เกิดความผิดพลาดในการทำในครัวนะคะ มันวางแผนบ่ดีมันก็สิได้เฮ็ดหลายเทื่อเด้ค่ะพ่อแม่พี่น้อง ก็จะได้เสียตังค์หลายเที่ยว บางที่อาจสิเป็นข้อคิดดีๆนะคะสำหรับคนที่กำลังจะต่อเติมในครัวเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ นี่คือในครัวที่ทำเสร็จนะคะ เมื่อตอนกลับบ้านเนาะค่ะเนาะ ไปกลับไปอยู่บ้านสามเดือน ทำในครัวเสร็จแล้ว แต่ว่าโดยความคิด คิดว่าจะทำในครัวแบบไทยๆ ผสม ผสมผสานกับทางยุโรปนำเนาะ <laughs> เพิ่นก็เลยอั่น เพิ่นเลยให้ช่างเอาตะข่ายขึ้นมาติดเห็นบ่ ติดอยู่ทางเทิงหั้นนะ อืม ติด ติดตะข่ายรูใหญ่ๆอยู่ ทีนี้ก็มีรายงานจากน้องว่า อันนกกระจิบนกกระจาบมันบินเข้าไปข้างในนะคะ บินลอดรูนะ <laughs> บินลอดตาข่ายเข้าไปเฮ็ดรังอยู่ในเรือนเนาะ เฮ็ดรังอยู่หลังคาหมู่นั่น ว่า อันเนื่องจากว่าบ้านเราบ่มีคนอยู่เนาะ ปิดเอาไว้นะคะ ให้น้องมาดูแลให้ เขามาทำความสะอาดเดือนละเทื่อสองเทื่อ เอ๊ยไม่ใช่เดือนละครั้งซั้นดอกเว้าไป อันบาดนี้ มันก็เลยต้องได้เฮ็ดใหม่นะคะ ต้องเอามุ้งลวดมาติด ปิดตาข่ายอีกทีหนึ่ง ก็ยังว่าเห็นบ่ อันคิดบ่รอบคอบเสียเงินหลายเทื่อ <laughs> นะคะ ก็ให้จ้างช่างน้องเขยหั้นล่ะค่ะ มาเฮ็ดให้นะคะ นี่ก็ติดมุ้งลวดรอบเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง นกจั่งสิเข้าไปบ่ได้ ยุงก็เข้าไปบ่ได้บัดนี้เขาว่า
บ้านน้อยหลังนี้ก็สร้างขึ้นมานะคะ เกือบสองปีที่แล้วล่ะค่ะนะคะ หวังว่าในอนาคตจะได้ไปอยู่ แต่ว่าเราก็บ่รู้อนาคตเจ้าของดอกค่ะ ไม่รู้ว่าจะได้ไปอยู่หรือไม่นะคะ เพราะว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุด พรุ่งนี้เราก็ไม่รู้เนาะ ว่ามันสิมีอีหลีบ่ มันก็เป็นเรื่องของอนาคต แต่ว่าอยากกลับไปอยู่บ้านนั่นล่ะค่ะ มันก็เป็นสิ่งที่เราฝันเนาะ รู้อยู่ค่ะว่าอนาคตมันคือสิ่งที่ไม่แน่นอนเนาะ แต่ว่าเราก็มีสิทธิ์ฝันนั่นแหละ มีบ้านไว้ก็ดีค่ะ ถ้าบ่ได้ไปอยู่ ถ้าตายก่อน ลูกเราก็ได้อยู่เหมือนเดิม เนาะค่ะเนาะ เรามีลูกอยู่เมืองไทยอยู่ ก็อย่างที่บอกแหละ ถ้าเรามีบ้านเฉยๆ ไม่มีเงินมันก็อยู่ไม่ได้เนาะค่ะเนาะ เมืองไทยก็ได้นะคะ ถ้าสิไปหวังถ้าเอาเงินเดือนนำลูกกะ มันก็เรายังสามารถช่วยเหลือตัวเองได้อยู่ เรายังบ่ทันได้เฒ่าปานนั้นเนาะค่ะ และเราก็ยังมีหน้าที่ดูแลสามีอยู่นี่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง ชวนไปอยู่เมืองไทยนำก็บ่ไป เลาบ่ได้รู้สึกยินดียินร้ายอิหยังดอกซุมื้อนี้เลาน่ะ ขอให้มีอาหารกิน มีกาแฟดื่ม มีบุหรี่สูบนะจ๊ะ แล้วก็ <laughs> มียาแก้ปวดให้กิน จั่งซี้ เท่านี้จบแล้วนะ อย่างอื่นไม่รู้ไม่คิดอะไรทั้งสิ้น อิหยังคิดทั้งสิ้น ก็มีเราเป็นพนักงานดูแลอยู่หั้นเดะ เลาว่าว่าซั้น นี่ตะข่ายอันข้างบนหั้นนะคะ ที่เอาเอ่อมุ้งลวดมามาตีปิดอีกครั้งหนึ่งนะคะ มันเป็นรูใหญ่ นี่ช่างเพิ่นก็เฮ็ดใกล้สิแล้วแล้วล่ะค่ะ คลิปวิดีโอมันก็สิวอกแวกวอกแวกหน่อยนึงนะคะ เพราะว่าน้องเขาถ่ายวิดีโอเนาะ เขาบ่แม่นมืออาชีพหั้นล่ะค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่อันที่ที่ติดแล้วแล้วทั้งข้างนี้ก็สิเป็นแบบนี้ในครัวเนาะค่ะเนาะ ก็ดีค่ะ มีน้องเขยเป็นช่าง เวลามีอะไรก็ส่งเงินมาให้เขา เขาก็ทำให้นะคะ เขาเฮ็ดให้เรียบร้อยนะคะ
ค่ะ อันนี้ก็บรรยากาศรอบบ้านน้องเขยเอาเอาโต๊ะเอาเก้าเอาโต๊ะเก้าอี้เนาะ เอามาทาแลกเกอร์ให้ใหม่นะคะ ขัดเรียบร้อยอย่างเลี่ยม <laughs> เก้าอี้สูสีไทเฮา เขาเจ้าว่า เออ เนาะ สวยค่ะ คิดฮอดบ้านเดะนี่ ก็เลยเอามาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง
อันนี้ต้นบักเขียบ บักซีดา บักเขียบ บักซีดา ต้นกล้วย บักเขียบ กล้วยยังไม่ตรงเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าหวี
ค่ะ อันนี้ก็เป็นหลังบ้านนะคะ เขาปลูกข้าวโพดไว้ หน้าฝนเนาะ ไม่ไม่ต้องรดน้ำมันก็เป็นฝักให้กินเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ปลูกข้าวโพดหน้าฝนนะคะ อันนี้ต้นบักม่อน ต้นบักม่อนมันก็มันเป็นทรงรกๆจักหน่อย เพราะว่าเราบ่ได้อยู่เนาะ เออ ถ้าเราอยู่นี่มันก็สะอาด เรียบร้อยเบิดซุอย่างล่ะอยู่บ้าน แต่ว่าอันนี้ก็น้องเขยมาตัดหญ้าให้คือเก่าค่ะ ก็ดูดีอยู่ แต่บางช่วงมันก็รกก็แหละ เดือนสองเดือนสองเดือนค่อยตัดเทื่อหนึ่งหญ้าหั้นนะยามฝนก็ได้ หน่อไม้ก็มีกินตลอดปีนะคะ ต้นหน่อกิมซุงที่บ้าน อยู่หลังบ้าน สวนอีกข้างหนึ่งข้างบ้านทางหนึ่งเขาบ่ได้ถ่ายมาให้เบิ่งค่ะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งภาพขี้ขโมยมันปีนบ้านยายแอ้วนะคะ เพีย มันปีนขึ้นไปหม้องหั้นละ <laughs> หม้องรั้วหน้าบ้าน มันรั้วเตี้ยๆเนาะ นั่นล่ะ ปีนขึ้นไปหน้าตาเฉยไปลักบักหุ่งว่าซั้นนึกว่าสิไปลักหยัง มันก็บ่ได้เสียดายบักหุ่งหรอกค่ะ แต่ว่าย้านมันไปเบิ่งลาดเลาเนาะ ขี้ขโมย ขี้ยานำเดะ เดี๋ยวสิพาคนมางัดบ้านเรา เราก็เป็นห่วงล่ะค่ะบ่ได้อยู่บ้านเนาะ ค่ะก็มาอัปเดตเหตุการณ์ทางเมืองไทยเนาะค่ะเนาะ ทางลอนดอนนี่ก็ยังชิลๆอยู่ค่ะ ใช้ชีวิตตามปกติ บ่ทำงานก็ชอปปิงบ่ชอปปิงก็ไปย่างเล่นออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้อง ชีวิตยังไม่สิ้นดิ้นกันต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ